ว่าเหมือนกับไปเลือกตั้งอ่ะพอได้รับบัตรแล้วก็เดินเข้าคูหา
เขาก็
อ่
เลย
หาเลยเลือกเลย
า คือเข้าใจคนละอย่างวิธีการก็คนละอย่าง
ใช่ครับใช่
ใช่
ถามอาจารย์อัษฎางค์ว่าวันนี้ถ้าดูแบบนี้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย คือบางคนเขาก็บอกว่าอย่างนี้ประธานผิดแง่แง่คือประธานก็ไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่จะต้องทำยังไงไม่ได้บอกสมาชิกว่าจะต้องทำยังไงอย่างนี้ประธานผิดไหมคะ หรือว่าความผิดอยู่ที่ใครยังไงคะ
คือมันอย่าไปพูดว่าความผิดอยู่ที่ใคร
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าทำไมทำแบบนี้
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยว่าคุณมีสภานี้ทำไม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมไม่ค่อยสบายใจตั้งแต่ว่าประธานคัดเลือกอะ
ค่ะ
พลเอกพลอากาศเอกชลิตเนี่ย
อ่าค่ะ
บอกว่าใช้งบประมาณสองร้อยล้าน
ค่ะ
ผมเสียดายเงิน
อืม
ผมอยากเอาเงินนี้ให้คนจนมากกว่า
ค่ะ
นี่นี่ด้วยใจจริงเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องมีผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นเป็นคนร่าง
ไม่ใช่มาจากสาขาไหนยังค่ะ
ครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลที่จะต้องไปถามทุกกลุ่มทุก ทุกส่วนของภาคประชาชน
อ่า
ตรงไหนต้องทำการศึกษาต้องทำการศึกษาตรงไหนต้องทำการวิจัยต้องทำการวิจัยตรงไหนต้องทำโพลต้องทำโพล
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงไหนที่ต้องไป ไปจับกลุ่มในแต่ละสาขาวิชาชีพเพื่ออยากจะรู้ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยมันมายังไงต้องทำ
ค่ะ อ่า
นี่คือวิธีการ
คือผิดตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ
ในการร่างทั่วไป ทั่วไปฮะ